โอมชันตินี่คือดอกเตอร์เนิมมาละนะที่กำลังทำการทดลอง
Experimenting third May's Murli.
กับมูลีของวันที่สามพฤษภา
I have been experimenting
ฉันได้ทำการทด
last
ลองมา
around seven days.
ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะเจ็ดวันที่แล้ว
And
และ
the first and foremost thing that Baba told this
สิ่งแรก ที่สุดที่สำคัญที่สุดที่บาบาพูดเอาไว้ในมูลีก็คือ
conscious,
การมีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ
remember
จดจำ
Baba
บาบา
as a point.
อย่างที่บาบาเป็นจุด
And
และ
that has been my long practice to remember Baba as a point.
สิ่งนี้เนี่ ยก็เป็นการฝึกฝนของ ฉันมาเป็นเวลายาวนานแล้วที่จดจำบาบาเป็นจุด
But this time
แต่ในหนนี้
also started
ฉันเอง ก็เริ่มฝึก
practicing Bap and Dada together.
ที่จะจดจำบับและก็ดาดาอยู่ด้วยกัน
Though
แม้ว่า
not consciousness all the time
มันอาจจะไม่ได้มีสำนึกนั้นได้ตลอดเวลาในระหว่างการทำการกระทำอ่ะ
during Karma Yoga, but
แต่ว่าฉันก็พยายามจัดการเนาะที่จะเพิ่ม
managed to increase my time
เวลาของฉัน
Karma Yoga
ของการทำคามาโยคะหรือ
whilst walking, moving around, remembering I am soul,
ขณะที่เดินเหิน เคลื่อนไหวไปมาฉันก็จดจำว่า ฉันเป็นดวงวิญญาณ
looking at others' souls.
มองดูคนอื่นก็จดจำว่าพวกเขาเป็นดวงวิญญาณด้วย
During
ในระหว่าง
especially reading meditation evening,
การนำสมาธิอะค่ะในตอนเย็น
I was consciously
ฉันน่ะก็จะตั้งใจเลยนะที่ฝึกฝน
practicing Bap Dada
บับดาดา
sending vibration
กำลังส่งไวเบรชั่น
through me instrument,
ผ่านฉันซึ่งเป็นเครื่องมือ
the souls around.
ไปให้กับดวงวิญญาณทั้งหมดที่อยู่
And
รอบๆ และ
due to this
เนื่องจากสิ่งนี้
corona pandemic,
โคโรนาแพนเดมิกเนี้ย
I was just trying to
ฉันก็พยายามที่จะ
throw away
โยนทิ้ง
coronavirus,
<laughs> โยนโคโรนาไวรัสทิ้ง
like boxing with
เหมือนกับกำลังชกมวยกับโคโรนา
corona.
<laughs> ดีดี้ยังใส่จะขำตัวเองนิดนึง
And lovely thing was,
แล้วก็สิ่งที่น่ารักก็คือว่า
I experienced
ฉันน่ะมีประสบการณ์
Bap Dada,
กับบับดาดา
mother, father,
แม่พ่อ
friend,
เพื่อน ผู้เป็นที่รัก
beloved and child.
แล้วก็เป็นลูก
So while sitting in Baba's room,
ดังนั้น ขณะที่นั่งในห้องบาบา
we
มันก็ง่ายเนาะ
experiment that and experience.
ที่จะทำการทดลองสิ่งนั้นแล้วก็มีประสบการณ์นี้
In bhakti,
ในบักตีอ่ะ
during my childhood,
ตั้งแต่ฉันยังเด็ก
our house was
บ้านของเรานั้น
next to Shiva's temple.
โอ้อยู่ติดกับวัดชีว่าเลย
So whenever going to school,
ดังนั้น เวลาตอนที่จะไป โรงเรียน
I used to bow down
ฉันก็ต้องไปก้มไปคารวะก่อนนะไปที่วัดก่อน
around the temple and especially go to the temple
แล้วก็เป็นพิเศษนะฉันก็จะไปวัด
on Mondays.
ในวันจันทร์เป็นวันชี
But
ว่าค่ะวันจันทร์
that has been intoxication
แล้วมันก็เป็นความซาบซึ้ง
since down
ตั้งแต่นั้นมา
that Baba is teaching me,
ว่าบาบาสอน ฉัน
Baba is going to make me master of the world.
บาบานั้น กำลังจะทำให้ฉันเป็นนายของโลก
And
และ
I have received so much from Baba.
ฉันก็ได้สิ่งต่างๆมากมายเลย จากบาบา
He has given me the knowledge
บาบาได้ให้ความรู้ของอดีตปัจจุบันอนาคตกับฉัน
of past, present, future. I was checking,
และฉันก็เช็คนะ
I'm not used to
ว่า ฉันอะไม่ค่อย
churn
ไม่ค่อยคุ้นเคยกับการ ไตร่ตรองเรื่องของวงจรเท่าไหร่นัก
cycles so much, but I'm happy that I'm able to have
แต่ว่าฉันก็มี ความสุขอะ ที่ฉัน
Baba's remembrance.
สามารถที่จะจดจำบาบาได้มีการจดจำบาบาได้
I have been always stable on drama
ฉันน่ะ ฉันอยู่มั่นคงมากเสมอเลยกับละคร
and
และ
intoxicated
มีความซาบซึ้งด้วย
and always singing the song,
แล้วก็มักจะร้องเพลงว้าวบาบา
Wow, Baba, what wow,
ว้าวละครว้าวโชคของฉัน
because I have been fortunate
เพราะว่าฉันเป็นผู้ที่มีโชค
my Laukik life,
อ่ะ ตั้งแต่ชีวิตทางโลกของฉันและ
not many obstacles,
ไม่ได้มี อุปสรรคมากมายนักหรอกในชีวิตทางจิตก็เหมือนกันก็ไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรเลย
Alaukic life also, not many obstacles, and
และ
Brahma Baba,
บรามาบาบามาม่า
Mama, Dadis,
ดาดี้
all had
ทุกคนน่ะ
real respect for me.
ก็มีความเคารพฉันจริงๆเลยด้วย ดูเป็นดวงวิญญาณที่น่าอิจฉาเนาะชีวิตไม่มีอุปสรรค
And in the Murli, Baba was telling
แล้วก็ในมูลีอ่ะบาบาก็บอกว่า
that be detached
การอยู่อย่างละวาง
and loving to the Father.
และเต็มไปด้วยความรักต่อพ่อ
So that deep love for Baba
ดังนั้น มันก็เป็นความรักที่ลึกล้ำต่อบาบา
and detached from body, bodily relations
แล้วก็ละวางจากความสัมพันธ์แล้วก็ความสัมพันธ์ทางล่างมันจะช่วยเรา
naturally helps us be safe.
ที่จะปลอดภัย
And during blessing,
ในช่วงของพรค่ะ
Baba was telling,
บาบาก็บอกกับเราเนาะ
keep the Foot of your intellect
ทำให้เท้าของสติปัญญาของลูก
in the lines of order conduct.
อยู่ในเส้นของระเบียบวินัยของการใช้ชีวิต
And it makes us powerful
และนั่นน่ะจะทำให้เรานั้นทรงพลัง
and full of attainment.
และเต็มไปด้วยการได้มาซึ่งคุณประโยชน์ทั้งหมด
So luckily,
ดังนั้นโชคดีมากเลย
I have been disciplined
ฉันก็เป็นคนมีวินัยนะ
to be following
ที่ฉัน ทำตามมารยาดาของบรามิน
rules of Amrit Vela,
อมฤตเวลา
Murli,
มูลี
vegetarian diet,
กินอาหารมังสวิรัติเนาะ อาหารบริสุทธิ์
and purity,
และ ความบริสุทธิ์
Karma Yoga,
มีคามาโยคะ
trying not to give sorrow to others.
พยายามไม่ให้ความทุกข์กับใคร
So all these maryadas,
ดังนั้นทั้งหมดนี้คือมารยาดา
I have been
ฉันน่ะก็ได้ให้ความใส่ใจ
attention, and
และ
more I paid
ยิ่งฉันให้ความใส่ใจมากขนาดไหนในระหว่าง
attention last
เอ่อ ฉันให้ความใส่ใจมากขึ้นนะ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ด้วย
So this Murli
และดังนั้นมูลีนี้
is simple and
เรียบง่าย
simple experiments.
แล้วก็เป็นการทำการทดลองแบบง่ายๆ
But when we really watch ourselves,
แต่เมื่อเราอ่ะสังเกตดูตัวเราเองจริงๆ เราก็จะรู้เลยว่า
is not yet eight hours yoga,
โอ้ เรายังไม่ได้มีโยคะแปดชั่วโมง
not constant soul consciousness.
ยังไม่ได้มีสำนึกเป็นดวงวิญญาณอยู่เสมอตลอดเวลาและ
And luckily
โชคดีนะที่โชคดีด้วยเหมือนกัน
also,
ที่
I have never been distressed,
ฉันก็ไม่เคยทุกข์ระทมเลย
even in Laukik life,
แม้กระทั่งในชีวิตทางโลกของฉันเองก็ตาม แม้กระทั่งในระหว่างการสอบ
little bit tension,
มันอาจจะมีความเครียดมั่งนิดหน่อย
distress.
แต่ฉันไม่เคยแบบโศกเศร้าอ่ะ เศร้าโศกเสียใจเนาะ
Baba has
ดังนั้นเนี่ย
blessed me
บาบาก็ได้ให้พรแก่ฉันแล้ว
many things, even before Gyan
แม้กระทั่งก่อนหน้าความรู้ด้วยซ้ำ
and after Gyan also.
แล้วก็รวมถึงหลังจากความรู้นี้แล้วด้วย
Om Shanti.
โอมชานติ มีชีวิตที่ดีดีค่ะ เรียบง่ายดีมากเลยของ